ทำไมต้องพอแล้วดี ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ทุกคนรู้จัก ไม่ได้หมายถึงเกษตรกรรมเท่านั้น แต่ยังสามารถนำไปใช้กับทุกธุรกิจและทุกชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์ เราเชื่อว่า เมื่อนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาต่อยอดด้วยแนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ จะสามารถนำพาตัวเราและชุมชนไปสู่เศรษฐกิจเพื่อความยั่งยืนได้ นี่คือพลังงานที่เราเชื่อ พลังงานแห่งความพอแล้วดี ทำไมต้อง Creator เพื่อให้พอแล้วดีสามารถขับเคลื่อนไปสู่สังคมในวงกว้าง เราต้องการผู้นำในการเปลี่ยนแปลง เราต้องการต้นแบบที่มีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงและแบ่งปัน ผู้คนเหล่านี้อาจไม่ใช่ตัวแทนของความสมบูรณ์แบบ แต่พวกเราได้เริ่มต้นทำให้เห็นและสำเร็จให้ดู ถึงเวลานี้พอแล้วดี The Creator พร้อมที่จะแบ่งปันและเรียนรู้ร่วมกันไปกับเรา เพื่อให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า The Creator สร้าง The Creator มาทำความรู้จักกับพวกเขาทั้ง สิบสาม คนไปพร้อมๆกันพอแล้วดี The Creator ขอเป็นหนึ่งในกลไกที่ส่งเสริมและขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านตัวแทนนักธุรกิจรุ่นใหม่ จนเกิดเป็นเครือข่ายพอแล้วดี The Creator ในทุกจังหวัดและทุกพื้นที่ทั่วประเทศ